แอบเอาไปด้วย
สบายดีสวัสดีจ้า
<laughs> ไปดูบ้านหลังนั้นน่ะ ไปรอมันก็ช้าเลยนะ
ตอนนี้ก็พาพ่อกับแม่นั่งรถกระป๋อง นั่งรถสีแดง
แม่ด้วยแม่ด้วย
แล้วก็คุณแม่ชีกับคุณแม่นก ไปไหนกันนะ
ไปมหาชัย
จะไปมหาชัย
เราจะขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ
ไปขึ้นรถไฟ
ไปมหาชัย
พาพ่อกับแม่ไปมหาชัยขึ้นรถไฟ
รถเนี่ยมันจะไปสะดวกมันจะไปลงทางนู้นเลยทีนี้แล้วเราก็ขึ้นรถไฟเลย
พร้อมปะ พร้อมปะพร้อม
<laughs>
แม่พร้อมปะ
อ๋อ
พร้อม ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดพลูแล้วที่ตอนนี้กำลังย่างไปขึ้นรถไฟเนาะจ้ะโอ้อันนี้มีขายกระตานำด้วยเนาะหมวกก็มีทางรถไฟแล้วนี่ตอนนี้ก็มาฮอด แต่ว่าเพิ่นยังบ่ขายเนาะจ้ะยังบ่ขายตั๋วเทื่อเราต้องไปเที่ยวบ่ายโมง 24แม่ค้าอารมณ์ดี <laughs> แม่ค้าอารมณ์ดี เต้น <laughs> อ๋อปิดเพลงแล้ว
เต้นแล้ว เต้นไปแล้วปิดเพลงแล้ว บ่ายโมงก็จบแล้ว
อ๋อเหรอคะจะเลิกขายแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
จ้า
ขายถึงบ่ายโมงเหรอคะพี่อ๋อ
ค่ะบ่ายโมงก็เก็บแล้วหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้
อ๋ออร่อยมาทีไรก็มาแวะมาเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะไปซื้อน้ำมาแซ่บบ่แซ่บคือบ้านเฮาบ่ อ๋อแซ่บอยู่เค็มกว่าอืมแม่ค้าเต้นอยู่นักดอกๆๆอยู่ <laughs> แม่ค้าขายกล้วย
ท่าน
ไฟมาถึงแล้ว
ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เออขึ้นเลย
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะนี่ยังมีพัดลมเหรอ
Attention please.
นั่นน่ะ
Welcome to Talat Phlu Station. Please check your belongings.
รถไฟแล้ว
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณ
ถึงแล้วสถานีมหาตอนนี้ก็มาฮอดสถานีมหาชัยแล้วนอนหลับบ่อันนี้บ่เมื่อยซ้ำอุดรติบ่เมื่อยซ้ำหนังอุดรมาติโอ้ยนึงนอนหลับบ่ <laughs> หลับ ตอนนี้มาฮอดมหาชัยแล้วเด้อ
เวลาพักผ่อนจะมารับ
เออ เนี่ยตอนนี้ก็มาฮอดมหา หัวอะไรคะแม่
ลูกต้นอะไรเนี่ย หอยชุนแล้วฟักทองขายโลเท่าไหร่ ฟักทองญี่ปุ่น90 90 บาท ฟักทองญี่ปุ่นแก่นะเนี่ย
เออ เป็นตลาดขายส่ง
สวัสดีครับ
อืม
สวยมากๆเลยที่นี่เรา
50 บาท
สวยมากๆเลยนะ
ชอบดูฝั่งนี้
เออ
ลูกดูสิจะเอา
อ่า
อันนี้ราคาส่งครับ
เดี๋ยวค่อยออกมาดีไหมแม่
ถ้า ไปรับมาที่ ก็ค่อยเอามาซื้อก็ได้ร้านนี้ไม่ไปไหน
อ่า
ใช่
ไปตรวจสอบดูก่อน
ไปฝั่งนู้น
ไปตรวจสอบดูก่อนถ้าถูกที่สู้ตัวนั้น
ที่นี่ถูกที่สุด
ใช่
ที่นี่ถูกที่สุดใช่
กล้วยก็ถูก
เคยเห็นไหมเคยซื้อไหมเคยมาซื้อไหม
อ๋อค่ะ
เคยมาซื้อใช่ไหม
เคยเคย
เอากล้วยไปก่อน
อ่า
มันมีที่จะ นั่นได้
ยังมั่นใจ
อบ อ่าอบ
ถ้าไม่มั่นใจไม่กล้าพูดแบบนี้
อ่า
เพราะว่าเราก็เดินไปดูประจำ
อันนี้ปลากิมเหรอปลาทูปลากิม ปลากิมบ้านเฮาอ่ะ
ปลาทู
อันนี้กองนี้อันนั้นน่ะแล้วนี้
เกานุ่น
<laughs>
เท่ากันนะ ราคาเท่ากันนะ20 บาทเท่ากันนะ
เป็นตลาดมหาชัยเนาะทุกคน เบิ่งตลาด ขายส่ง มหาชัยสมุทรสาคร นี่พออันนี้ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งจังหวัดสมุทรสาครนี่นะมันมาออกมาจากตัวเมืองกรุงเทพ ตอนนี้อยู่สมุทรสาคร ไป
เดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวมาดู
30 บาทเด้
มึก ถูกกว่าตลาดวัดกลางเลยพอ เนาะอันนั้น200ปลายอันนี้100ปลายก็มีหลายบ่นะอาหารแห้งแห้งก็มีสดก็มี เออแม่นล่ะเขาเอาขึ้นเนี่ย เลยไปอีนี่ก็แม่นท่าน้ำท่าเรือเขา
ขนาดนี้ก็ทำได้นะที่เขาบอก
อ่า เดี๋ยวมาดู <laughs> เอบ่
คือมาอยู่
อืม อืม
นี่เห็นไหม อย่างนี้ถูกกว่า
อืมอันนั้นถูกกว่า <laughs> อันนั้นถูกกว่าอ๋อแม่รู้แหล่งนี่นา
ใช่
รู้แหล่งถูก
นี่ไงซื้อน้ำแข็งไหมล่ะ
เออยังแม่อยากเลาะไปกัน
เดี๋ยวไปหาโยม
อ่ะ
โยมอยู่ร้านตรงนี้
เออ จำได้เปล่า
จำได้เนี่ย
<chuckles> จำกันได้ไหม <chuckles> เออ
ร้าน
ขายส่ง
วันเด็กอ่ะ
เขาขายส่ง
อันเนี้ยมันมีไส้ไหมข้างในไม่มีนะ
ไม่มี มีอันนี้เพิ่ม แล้วก็มีปลา
มีสองถุงปลาแม่ชีให้ไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่เอาปลาเค็ม จ่ายไปแล้ว
ดูก่อนนะคะถามได้นะจ๊ะ
ค่ะขายส่ง แม่ตัวกุ้งมันตัวกั้งกุ้งกั้ง ฮะ บ่มือ จ้าอันมือนั่นใหญ่กว่า เป็นยังเรือเอบ่ อาหารทะเล เอาไปขายบางเวียงได้บ่
ว่าได้เรื่องเฮา
ยังเอาบ่ได้
บ่มักอาหาร
บ่มักอาหารทะเล อ๋อ ยำเหรอคะ ส้มตำหอยดอง <laughs> กลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี
รออยู่นะ ไปเยี่ยมหน่อยเด้อ
มีบริวารดี
แม่ให้พรของใหม่
ตรงเนี้ยตลาด
หิวเฮร้อนเด้อ หิวเฮร้อนเด้อแม่ยายเครือ <laughs> ได้ยังเด้ ได้ยังเด้ จากมหาไซไปตลาดผู้ แม่พ่อ คนละ10 บาท ได้แล้วเหรอ ได้แล้ว สามก้นบ่ล่ะบ่แม่นเอาแต่สองก้นได้ไปอีแม่อยู่นี่บ่ได้ได้
รถจอดอยู่
เออโอเคสามก้นคิดว่าไปอีแม่อยู่นี่ <laughs>
สถานีวงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางจากขบวนรถนี้กรุณารอด้านโดยสารด้านในชานชาลาที่1ขอบคุณค่ะ
มีพอหิวของนักเลย ตอนนี้เกียมออกจากสถานีมหาไซ ตอนนี้เราอยู่สมุทรสาครเด้ เออสิเข้ากรุงเทพล่ะ ไปลงอยู่ตลาดผู้คือเก่า มื้อนี้เฮยอีพอซื้อตั๋วรถไฟเองเด้กลับบ้าน
กลับบ้าน
ซื้อถึกอยู่นะ เดินทางกลับบ้านนะเด้อ โรงเรียนเทคโนโลยีอย่างเงี้ย
นี่ไง แค่ราคานี้
ค่ะ ขายให้นักเรียนน่ะได้ขายดี นักเรียนมาแล้ว
ไม่ชอบนั่งนะ มันชอบยืน
มันชอบยืน วัยรุ่น วัยรุ่น วัดราชโอรส อ๋อ
เข้ามาทางยุทธศาสตร์
เป็นวัดเก่าแก่เหรอคะแม่
ใช่ เป็นวัดรัชกาลที่ 3 ในหลวงรัชกาลที่ 3
อ๋อ ค่ะ สาธุ <laughs> ฮอดแล้ว ฮอดหม่องเก่าแล้ว จื่อได้บ่ ตลาดอันเด้อ ตลาดพลู ຖືກຕ້ອງ. <laughs> ຕໍ່ໄປໄປລາວ ຕາມມາຫິ້ວໜັກເລີຍ. ເມືອເຮືອນເຮົາບັດນີ້. ตอนนี้ก็มาถึงตลาดพลูกันแล้ว ມີຫຼາຍບໍ່? ອາຫານທະເລຫຼາຍ.
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง ບໍ່ ເມືອງໄທມີທຸກຢ່າງເລີຍ ວ່າແຕ່ມີເงิນໄປຊື້ເຂົ້າ. ເອ
เดี๋ยวเราจะรวยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะรวยแล้วนะ เดี๋ยวต้องรวยด้วยกัน เดี๋ยวจะทำให้รวย
เอ ก็ຄືຫຼາຍເນາະຈ້ະ ມີອາຫານທະເລຫຼາກຫຼາຍ
ที่แม่ชีนะ คุณโสเนี่ย ถ้าสนใจนะ ราคา 150,000 ไม่มี เพราะที่มันหลุดจาก ธ.ก.ส. เนี่ย มันจะราคา 150,000 แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย มันราคา 300,000 400,000
ໄດ້ນັ່ງແທັກຊີແລ້ວເນາະ. ນັ່ງແທັກຊີເມືອຮ້ານ.
ไม่ได้เข้าไปในวัดปากน้ำ
ไม่เข้าวัดปากน้ำ โยมอยู่ตรงตึก
ใกล้ๆ เซเว่น ก่อนถึงเซเว่น
ก่อนถึงเซเว่นแล้วก็จอด
อ๋อ ตรงตลาดเหรอ
ใช่ ร้านศูนย์น้ำ ศูนย์น้ำเนี่ย
ศูนย์น้ำโครงการปันสุขค่ะ โครงการปันสุข สุขภาพดี
ดื่มน้ำฟรี
ผมไม่ค่อยสังเกต ก่อนถึงเซเว่นเหรอ
ก่อนถึงเซเว่นขวามือ แต่เราก็จอดทางซ้าย
เซเว่นก็อยู่ขวานะ
เออ เซเว่นอยู่ขวา แต่เราจอดทางซ้ายมือ แล้วก็ตรงไปก็ใช่แล้ว ก่อนเซเว่น
ບ້ານເຈົ້າຂອງລະເດ້.
ครับผมครับ อย่าลืมของนะ
ของขายรถอย่าลืม
ลืม
ไปอยู่ในถุงไป อันนี้ไว้แจกวันเด็กกับผ้าป่า
ຕອນນີ້ກໍມາຮອດບ້ານແລ້ວເດີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ຂອງມາຝາກລູກຊາຍ. ໂອ້ຍ ປີລົດ.
โอเค แล้วเมื่อไหร่จะมาตอกแล้วครับ ตอกอย่างนี้หน่อย
ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າ.
กินนมไม่หมดขวดเลย